ขอต้อนรับทุกคนที่เห็นว่าความรู้นั้นมีค่ากับตาถึงยกกำลัง5
สำหรับความรู้สึกของคนไทยนะครับ การสร้างหุ่นยนต์นั้นถือเป็นเรื่องไกลตัว แต่ชาวต่างชาตินั้นเขาบอกว่าไม่เลยครับ เพราะพวกเขาพบว่ามีกองกำลังหุ่นยนต์เดินทางออกจากประเทศไทยไปในประเทศต่างๆ ที่สำคัญครับมาจากจุดเดียวกัน นั่นก็คือบ้านหุ่นเหล็ก จังหวัดอ่างทอง
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
บุรีรัมย์คือเมืองดินแดนภูเขาไฟเมืองไทย และเป็นศูนย์กลางอารยธรรมของโบราณ ที่มีความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ บุรีรัมย์ยังได้รับสมญานามว่า ดินแดนปราสาทหิน อันมากไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม โดยมีงานศิลปหัตถกรรมลือเลื่อง ผ้าไหมมัดหมี่ผ้าซิ่นตีนแดง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ไปกับเรา บุรีรัมย์เมืองรื่นรม ร่วมชมกีฬา ศึกษาอารยธรรมขอม บุรีรัมย์จะทำให้คุณประทับใจ มหัศจรรย์ท่องเที่ยวบุรีรัมย์
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ซีทีสมายซีทีสมายใช้แล้วยิ้ม
และหุ่นยนต์ฝีมือคนไทยถือกำเนิดจากที่นี่ครับ บ้านหุ่นเหล็ก
ผมเริ่มงานลักษณะนี้นะครับเมื่อประมาณปี 43 คือมันเหมือนกับเป็นความชอบส่วนตัวครับไม่ได้คิดว่าจะขายอะไรใคร จนประมาณสักปี 45 เริ่มมีคนมาถามแล้วก็มาขอซื้อ ลูกค้าจริงๆของเราส่วนใหญ่เกือบประมาณ 8-90% คือต่างชาติ คือเขาก็คงมองเห็นว่างานแบบนี้ถ้าไปอยู่แต่ประเทศเขาขายได้ เมื่อก่อนเราทำเราไม่ได้คนเข้าไปดู แล้วพอที่เราแคบเราไม่พร้อมนะครับพอมาอ่างทองเนี่ย มันเหมือนสถานที่เรากว้างขึ้นแล้วเราพร้อมแล้วเราอยู่ติดถนนเป็นที่น่าแปลกใจว่าสัก เกือบ 30-40% เริ่มเป็นคนไทยแล้วครับ คอนเซปต์ไอเดียแรกเลยคือเป็นงานรีไซเคิลซึ่งผมชอบพวกเครื่องยนต์กลไกอยู่แล้วก็อะไหล่เครื่องยนต์ทั้งหลายรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อะไหล่ตัวนี้เป็นหลักอยู่แต่ว่าก็จะเริ่มมีวัสดุอย่างอื่นเข้ามาแจมด้วย อย่างตอนนี้ที่เพิ่งไปเรียนรู้ใหม่ก็คือพวกแผ่นวงจรคอมพิวเตอร์ครับเพิ่งบ้านเราเยอะไม่ค่อยมีคนสนใจมันก็เลยเอาพวกนี้มาผสมผสานแต่ว่าโดยคอนเซปต์หลักๆคือเป็นอะไหล่เครื่องยนต์เก่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้มาจากพวกแหล่งตามเชียงกง ไปเจอร้านพวกนี้เวลาเจออะไรที่เขาคิดว่าเขาขายทิ้งอ่ะเราก็จะขอซื้อเข้ามาแล้วก็มาคัดเลือกอีกทีว่าใช้อะไรครับ พอได้วัสดุกลับมาก็คือต้องมานั่งดีไซน์วัสดุนั้นให้มัน match กับโมเดลเราอยากได้ แล้วก็เริ่มเชื่อมประกอบ แต่เวลาเชื่อมประกอบเนี่ยเราก็จะมีช่างที่เขาเป็นช่างเชื่อมอาชีพนะครับก็มาช่วยเรา ทำไปพอทำเสร็จตามจนเราคิดว่าโอเคสวยแล้วเนี่ยก็อยู่ขั้นตอนขัดความสะอาด ขัดเสร็จก็จะพ่นแลกเกอร์เคลือบรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ลูกค้าต้องการเอาไว้ outdoor เนี่ยก็จะพ่นสีรองพื้นกันสนิมเหมือนรถยนต์นะฮะแล้วก็มีสีจริง หรืออย่างบางเคสลูกค้าที่ไม่ต้องการสีจริง จะใช้วิธีพ่นดำแล้วก็ปัดด้วยสีบรอนซ์เงินซึ่งมันก็จะดูลักษณะเหมือนเหล็ก นั้นจะมีตัวใหม่ที่ผมทำให้มันขยับได้ก็คือใส่ไฮดรอลิกเข้าไปนะครับก็เหมือนกับเป็นความฝันในตอนเด็กว่าถ้ามีของเล่นที่มันขยับได้บังคับได้ก็จะน่าสนุก คือคนส่วนใหญ่คิดว่าต้องทำจากในหนังจริงปัจจุบันไม่ใช่แล้วปัจจุบันผมจะทำงานไทยๆแทรกไปเยอะ ร้านหลายๆอย่างที่ไม่ได้มีโชว์ที่นี่ก็คือส่งไปต่างประเทศหมดแล้วจริงๆผมชอบงานไทยๆก็จะเป็นพวกพระพิฆเนศหรืออะไรที่เป็นพระพุทธรูปอะไรคือจริงๆชอบแบบนี้อยู่ อย่างที่ผมทำวันนี้มาเนี่ยถึงทุกวันนี้เรา happy แล้วแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปหลายๆปีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะผ่านจุดหนึ่งที่มันเหนื่อยครับแล้วก็พอมันสำเร็จขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันน่าภาคภูมิใจครับวันหนึ่งอยากให้งานแบบนี้ คนนึกถึงประเทศไทยแล้วก็สุดท้ายน่าจะนึกถึงอ่างทอง
อย่าลืมพบกับเรื่องราวดีๆในแบบฉบับของตาถึงยกกำลัง 5 ได้ในเวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 เหมือนกันนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ